วันนี้เราจะมาหาค่าไซน์คอสแทนของมุมที่ควรจำด้วยมือซ้ายกันค่ะ ยกมือซ้ายขึ้นมา นิ้วโป้งคือ 0 องศา นิ้วชี้คือ 30 นิ้วกลางคือ 45 องศา นิ้วนางคือ 60 นิ้วก้อยคือ 90 องศา จำไว้ว่าบนนิ้วเราจะมี root อยู่นะ มี square root อยู่ ข้อมือของเราจะมีเลขส่วน 2 อยู่ วิธีการหาคือไซน์ดูทางซ้าย cos ดูทางขวา ส่วน tan หาได้จาก root ทางซ้ายส่วนด้วย root ทางขวา ยกตัวอย่างเช่นไซน์0ยกมือขึ้นมาหักนิ้ว0ลงไปไซน์ดูทางซ้ายไม่เหลือนิ้ว ก็คือ0นิ้ว root นิ้ว root 0ส่วนข้อมือคือ2 root 0ได้0 0ส่วน2ตอบ0เอาใหม่ไซน์30 0 30หักนิ้ว30ลงดูทางซ้ายเหลือ1นิ้ว ใส่ root ให้นิ้ว root 1ข้อมือมีส่วน2 root 1ได้1ไซน์30คือ1ส่วน2ไซน์45บ้าง0 30 45ดูทางซ้าย root 2ส่วน2ต่อไปไซน์60 0 30 45 60หักนิ้ว60ลงดูทางซ้ายเหลือ3นิ้ว root 3ส่วน2และไซน์90หักนิ้ว90ลงปึ๊บดูทางซ้ายได้4นิ้ว ใส่ root ให้นิ้ว root 4ส่วน2 root 4มีค่าเป็น2 2ส่วน2ตอบ1ต่อไปดู cos กันบ้าง cos 0หัก0ลง cos เนี่ยดูทางขวา มีอยู่4นิ้วเห็นไหมก็ใส่ root ให้นิ้วข้อมือส่วน2ตอบ1 cos 30 0 30ดูทางขวาเหลือ3นิ้วก็ root 3ข้อมือมีส่วน2ไซน์45 0 30 45พูดผิด cos 45 cos ต้องดูทางขวา เหลือ2นิ้วก็ root 2ส่วน2มาดู tan กันบ้างค่ะ สมมุตินะหา tan 30 0 30 tan เนี่ย root ทางซ้ายส่วน root ทางขวาได้เลย ก็ root 1ส่วน root 3ต่อมา tan 45 0 30 45 tan root ซ้ายส่วน root ขวา root 2ส่วน root 2มีค่าเป็น1สมมุติ tan 60 0 30 45 60 root 3ส่วน root 1 root ซ้ายส่วน root ขวา root 3ส่วน root 1ตอบ root 3แบบนี้เป็นต้นถ้าใช้กฎมือซ้ายอันนี้นะ สรุปแล้วก็จะได้ค่าออกมาแบบนี้ค่ะ ลองเอาไปฝึกใช้กัน